ญาณคือความรู้ว่า เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทาน ญาณคือความรู้ว่า เมื่อตัณหาไม่มี อุปาทานย่อมไม่มี ญาณคือความรู้ว่า แม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอดีต เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทาน ญาณคือความรู้ว่า แม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอดีต เมื่อตัณหาไม่มี อุปาทานย่อมไม่มี ญาณคือความรู้ว่า แม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอนาคต เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัย จึงมีอุปาทาน ญาณคือความรู้ว่า แม้ในการยืดยาวนานฝ่ายอนาคต เมื่อตัณหาไม่มี อุปาทานย่อมไม่มี ญาณคือความรู้ว่า แม้ธรรมทิฏฐิญาณในกรณีนี้ ก็มีความสิ้นไป เสื่อมไป จางไป ดับไป เป็นธรรมดา